กางเกงยีนรีวายนะครับ ถ้าเราไปเห็นตามช็อปนะครับ บางทีนะครับ เห็นสีดำๆแบบนี้นะครับ ก็คิดว่าเป็น ห้าศูนย์หนึ่ง Super Black เหมือนกันใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ บางทีนะครับ มันไม่ใช่นะครับ มันไม่ใช่ มันจะอาจจะว่าเป็น อ่า เป็นผ้าสีดำเหมือนกัน แต่ว่าคนละรหัสผ้ากันนะครับ อ่า เวลาเราจะดูนะครับว่าเป็น ห้าศูนย์หนึ่ง Original หรือเปล่านะครับ หรือเป็น ห้าศูนย์หนึ่ง Super Black Original ดีกว่านะครับ เราจะดูที่รหัสผ้านะครับ อย่างเจ้า เจ้า ห้าศูนย์หนึ่ง Super Black Original เนี่ยนะครับ ที่ อ่า เป็นตัวแรก เป็นรุ่นแรกแบบนี้ดีกว่านะครับ เป็นรุ่นแรกเนี่ยก็ต้องรหัสผ้า ศูนย์หกหกศูนย์ นะครับ เราจะดูรหัสผ้าที่ป้ายริบบิ้นป้ายนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับจะเขียนว่า ห้าศูนย์หนึ่งศูนย์หกหกศูนย์ อันนี้คือ Super Black Original นะครับ ถ้าท่านไปเจอเป็นกางเกงยีนสีดำแบบนี้นะครับ เป็นกางเกงยีนสีดำแบบนี้ ดำเข้มดำสนิทเลยนะครับ แต่ว่ารหัสผ้าเนี่ยมันไม่ใช่ ศูนย์หกหกศูนย์ นะครับ มันไม่ใช่ ศูนย์หกหกศูนย์ เนี่ย มันก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นเป็นอีกรุ่นหนึ่งไม่ใช่ ห้าศูนย์หนึ่ง Super Black Original